น่าจะบอกว่าถ้ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น มันก็ต้องมีวันดีๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้าง
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life กับผมอาจารย์สมนึก มนตรีเลิศรัศมี พระคำที่จะใช้ในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือเศฟันยาห์บทที่สาม ข้อเก้าถึงยี่สิบ
เศฟันยาห์บทที่สาม ข้อเก้าถึงยี่สิบ
ในเวลานั้นเราจะเปลี่ยนริมฝีปากของประชากรทั้งหลายให้เป็นริมฝีปากที่บริสุทธิ์ เพื่อว่าทุกคนจะร้องทูลออกพระนามพระยาเวห์ และปรนนิบัติพระองค์เป็นใจเดียวกัน พวกที่ทูลต่อเราชุมชนของเราที่กระจัดกระจายไป จะนำเครื่องถวายมายังเราจากฟากโน้นของแม่น้ำแห่งคูช ในวันนั้นเจ้าจะไม่ถูกทำให้อับอายจากการกระทำทั้งสิ้นซึ่งเจ้าได้กบฏต่อเรา เพราะในเวลานั้นเราจะเอาผู้โอ้อวดเย่อหยิ่งออกไปจากท่ามกลางเจ้า เจ้าก็จะไม่หยิ่งจองหองที่ภูเขาบริสุทธิ์ของเราอีกต่อไป เพราะเราจะเหลือไว้ในท่ามกลางเจ้าประชาชนที่ถ่อมใจและเจียมตัว พวกเขาจะแสวงหาที่ลี้ภัยในพระนามของพระยาเวห์ บรรดาคนที่เหลืออยู่ในอิสราเอลจะไม่ทำความผิดบาป และจะไม่กล่าวคำโกหก และในปากของพวกเขานั้นจะไม่พบลิ้นที่หลอกลวง เพราะเขาทั้งหลายจะหากินและนอนลง และไม่มีใครทำให้เขาหวาดหวั่น โอบุตรีแห่งซิโยนเอ๋ยจงร้องเพลงเสียงดัง โออิสราเอลเอ๋ยจงโห่ร้องเถิด จงเปรมปรีและรื่นเริงด้วยเต็มใจของเจ้าเถิดนะบุตรีแห่งเยรูซาเล็ม พระยาเวห์ทรงยกเลิกการลงโทษเจ้าแล้ว พระองค์ทรงขับไล่ศัตรูของเจ้าไปแล้ว กษัตริย์แห่งอิสราเอลคือพระยาเวห์ทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เจ้าจะไม่กลัวภัยพิบัติอีกต่อไป ในวันนั้นเขาจะพูดกับเยรูซาเล็มว่าโอซิโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลยอย่าให้มือของเจ้าอ่อนเปลี้ยไป พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้าเป็นนักรบผู้ทรงช่วยให้รอด พระองค์จะทรงเปรมปรีพระเจ้าด้วยความยินดีและทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงร่าพระเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดังเหมือนในวันที่มีงานเลี้ยงฉลอง เราจะขจัดภัยพิบัติเสียจากเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ต้องทนต่อการเยาะเย้ยเพราะเรื่องนี้ นี่แน่ในเวลานั้นเราจะจัดการกับทุกคนที่กดขี่เจ้า เราจะช่วยคนขาพิการและรวบรวมผู้ที่ถูกขับไล่ไป และเราจะเปลี่ยนความอายของเขาให้เป็นความน่าสรรเสริญ และให้เป็นชื่อเสียงที่เลื่องลือไปทั้งโลก ในเวลานั้นเราจะนำพวกเจ้าเข้ามา คือในเวลาที่เรารวบรวมเจ้าเข้าด้วยกัน เราจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียงและเป็นที่สรรเสริญท่ามกลางประชากรทั้งสิ้นในโลก เมื่อเราให้เจ้ากลับสู่สภาพเดิมต่อหน้าต่อตาเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ
สมมุติว่าเราดูซีรีส์ด้วยกัน แล้วเราก็เห็น ฉากตื่นเต้นการต่อสู้ ความร้ายกาจความโหด อะไรก็แล้วแต่ นี่เรากำลังมาถึงช่วงปลายของ สิ่งที่เราศึกษาร่วมกันว่าแล้วอะไรดีๆก็จะมา ในเมื่อเราทั้งหลายฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้พูดถึงการที่เราจะเลือกเดินอยู่ในความเชื่อฟัง และเดินอยู่ในทางของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเพราะเราจะขจัดบรรดาคนที่ชื่นชมความจองหองของตนให้ออกไปจากกรุงนี้เจ้าจะไม่หยิ่งพยองอีกต่อไปนั่นหมายความว่า ถ้าพระเจ้าจัดการกับพวกที่หยิ่งพยองพวกที่นิสัยไม่ดีพวกที่เอ่อเกเรทั้งหลายในที่สุดพระเจ้าก็จะเอาเรื่องดีๆที่ผ่านมา ดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าแต่กระนั้นเราจะเหลือคนที่ถ่อมสุภาพ เอ๊ะใช่เราหรือเปล่าใช่ท่านหรือเปล่า พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเหลือคนที่ถ่อมสุภาพ พระคัมภีร์พูดต่อไปอ่อนโยน ซึ่งวางใจในพระนามของพระยาเวห์นั่นแหละคือท่านนะครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเพราะท่านถ่อมสุภาพท่านอ่อนโยนท่านวางใจในพระยาเวห์ พระคัมภีร์บอกว่าชนหยิบมือที่เหลือของอิสราเอลจะไม่ทำผิด พวกเขาจะไม่พูดโกหกหรือล่อลวงเขาจะดำเนินชีวิตให้เป็นปกติสุขและไม่มีใครทำให้เขาหวาดกลัวอีกต่อไป มันจะไปกลัวได้ไงในเมื่อเราถ่อมสุภาพในเมื่อเราชื่นชมยินดีกับพระเจ้าในเมื่อเรา เป็นชนหยิบมือเดียว ที่เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรและมองดูเรานั้น เรายังมีความชอบธรรมเหลืออยู่ ความชอบธรรมที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเราดิบดีอะไรนะครับเพราะเรารู้นะว่าเราไม่ดีและเราต้องการคำสารภาพและแสวงหาพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะมองดูจิตใจที่ถ่อมสุภาพของเราแล้วพระเจ้าจะให้อะไรดีๆเกิดขึ้นได้ ผมจะเปรียบเทียบนะครับพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้าบอกอย่างนี้บอกว่า คนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้น แต่เขาเป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจายไปเหตุฉะนั้นคนอธรรมจะไม่ยั่งยืนอยู่ได้เมื่อถึงคราวพระเจ้าทรงพิพากษาหรือคนบาป ไม่ยั่งยืนในที่ชุมนุมของคนชอบธรรม หนังสือสดุดีบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรม ผมขอบคุณพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าไม่เพียงแต่บอกว่าอะไรไม่ดีจะเกิดขึ้นพระเจ้าบอกด้วยว่าอะไรดีๆก็จะเกิดขึ้นด้วยเพื่อในที่สุดพระคัมภีร์บอกว่าซิโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย อย่าให้มือของเจ้าอ่อนเปรี้ยพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตอยู่กับเจ้าพระองค์ทรงฤทธิ์อำนาจที่จะช่วยเจ้าพระองค์จะทรงปิติยินดีในตัวเจ้า ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าไม่มีความกลัวต่อไป ไม่ไม่ต้องห่วงว่าพระเจ้าจะมาเมื่อไหร่ ท่านเราชัวร์และเราพร้อมยังไงก็พร้อมถ้าเราไม่ชัวร์และไม่พร้อมยังไงก็ไม่พร้อมไม่ว่าเวลาไหนดังนั้นเราก็เอาชัวร์และเอาพร้อมไว้ก่อน เราได้พูดถึง การออกกำลังกายกองทุนสำรองฝ่ายวิญญาณเราพูดถึงความหยิ่งยโสเราพูดถึงความเหลวไหลที่เกิดขึ้นเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการรับพระพรเพราะจะมีชนหยิบมือเดียว ซึ่งท่านทั้งหลาย น่าจะเป็นชนหยิบมือนั้นรวมทั้งผมด้วยให้เราเป็นส่วนหนึ่งให้เราครอบครัวของเราคริสตจักรของเราพันธกิจของเรา เป็นชนหยิบมือนั้น ที่ได้รับความรอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและไม่จำต้องถูกคำพิพากษาเพราะพระคัมภีร์บอกว่าในหมู่ประชาชาติทั้งปวงของแผ่นดินโลกเมื่อเราให้เจ้ากลับสู่สภาพดีต่อหน้าต่อตาเจ้าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส ดังนั้นแหละ ในที่สุดความปกติของโลกจะเกิดขึ้นแม้โลกมันจะ ไม่ดีเพียงใดก็ตามเราก็เห็นความไม่ดีมันขยันผุดขึ้นไม่มีวันหยุดเรื่องแล้วเรื่องเล่าข่าวแล้วข่าวเล่าเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์เล่า แล้วเราเสมอหนึ่งว่าเมื่อไหร่เรื่องเลวร้ายจะจบ ทุกวันเลยมีข่าวทุกวันเลยมีเรื่องเลวร้าย เปิดทีวีก็ได้เปิดวิทยุก็ได้หรือ YouTube ก็ได้หรือดูในเฟซก็ได้โซเชียลมีเดียก็ได้มีแต่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแต่รู้ไหม พระเจ้าจะนำสิ่งดีให้เกิดขึ้น และเราเป็นพวกที่เราจะเบิกบานใจและเราจะเป็นพวกที่ enjoy life ที่สุด ขอบคุณพระเจ้าครับเราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระเจ้าวันดีที่จะมาถึงก็มีอยู่ถึงแม้วันไม่ดีมันก็มีอยู่เหมือนกัน แต่พระเจ้าจะช่วยเราชนหยิบมือเดียวนี้ให้ได้รับความรอดเพราะเราเลือกที่เราจะถ่อมใจเลือกที่เราจะยำเกรงเลือกที่เราจะติดตามพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าด้วยความจริงใจ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าท่านทั้งหลายได้รับพระพรผ่านรายการนี้ก็แน่นอนกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อรายการนี้ได้กระจายไปเป็นพรแก่ใครต่อใครมากมายและเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านชมและมีคอมเมนต์ใดๆขอข้อคิดที่ท่านจะส่งไปเพื่อเป็นพรแก่ใครต่อใครแล้วถ้ารายการนี้เป็นประโยชน์พันธกิจนี้ต้องการการสนับสนุนจากท่านด้วยคำอธิษฐานเผื่อและการมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ด้วยสวัสดีครับ